พลพรรคนักปรุง Home Cook
การทำลาซานญ่าที่บ้านนะครับหลายๆคนก็จะคิดว่าโอ้ยมันไม่เหมาะเลยที่จะเป็นเมนูสไตล์ home cook นะครับเพราะว่าส่วนประกอบเยอะเหลือเกินแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเลือกใช้ส่วนประกอบที่เป็นตัวช่วยนะครับโดยเฉพาะหลายๆตัวช่วยมาช่วยกันก็จะทำให้ลาซานญ่าของเราเป็นลาซานญ่าที่ทำได้ง่ายๆเมนูนี้ลาซานญ่าไม่ว้าวุ่นครับในการทำลาซานญ่าเราต้องมีซอสเนื้อใช่ไหมครับซอสเนื้อสูตรนี้ของพลมีส่วนประกอบแค่เพียงสองอย่างเท่านั้นนั่นก็คือนี่เลยครับแอคเนซี่นะครับพาสต้าซอสมะเขือเทศสูตรดั้งเดิมครับตัวเนี้ยกลมกล่อมมาเรียบร้อยนะครับทั้งเครื่องเทศสมุนไพรน้ำมันมะกอกทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับส่วนในตัวของเนื้อสัตว์นะครับเพื่อความสะดวกเราใช้เป็น Italian sausage นะครับเพื่อนๆหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเขาจะมีตัวเคสนะครับที่เป็นปลอกหุ้มมาเดี๋ยวเราก็จะกรีดออกเอาเนื้อด้านในนะครับมาลวนให้สุกแล้วก็ใส่ซอสสูตร traditional นะครับหรือสูตรดั้งเดิมตามลงไปเลยครับ เราผัดจนสุกดีนะครับน้ำมันจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งที่พลจะทำนะครับเราจะกรองน้ำมันออกครับแล้วก็ใส่ลงในชามผสมครับสำหรับตัวซอสนะครับเราใช้ทั้งขวดนะครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบกรัม ในส่วนของซอสเนื้อของพลเรียบร้อยแล้วครับส่วนที่เป็นซอสขาวง่ายยิ่งกว่าครับเพราะว่าวันนี้นะครับพลจะใช้เป็น Agnesi พาสต้าซอสชีสแอนด์เฮิร์บตัวนี้ครับต้องบอกว่ารสชาติกลมกล่อมถูกปากคนไทยนะครับและก็รสชีสรวมถึงกลิ่นหอมของเครื่องเทศเนี่ยครับจัดเต็มมาแบบแน่นๆเลยครับส่วนในเรื่องของแป้งลาซานญ่านะครับแป้งลาซานญ่าของ Agnesi เนี่ยครับพลต้องบอกเลยครับว่าพิเศษจริงๆครับตัวเส้นไม่ต้องนำไปต้มก่อนนะครับสามารถจัดเรียงลงในถาดอบนะครับแล้วก็นำเข้าอบพร้อมกับซอสได้เลยครับถาดที่อบลาซานญ่าพลจะรองด้วยฟอยล์นะครับสาเหตุไม่มีอะไรครับส่วนมากเวลาที่เราทำลาซานญ่าเนี่ยครับเราจะตักออกจากพิมพ์บางคนรู้สึกว่าตักลำบากนะครับถ้าเรารองด้วยฟอยล์เราก็ยกออกมาได้เลยทั้งชิ้นนะครับแต่ละชั้นนะครับซอสไม่ต้องเยอะครับบางๆแต่บางอย่างไรต้องให้ทั่วนะครับเพราะว่า point ของตัวแป้งลาซานญ่าสูตรนี้ครับไม่ต้องไปต้มแต่ต้องมั่นใจว่าซอสเขาเคลือบแผ่นแป้งดีครับพอเราใส่ลงไปแล้วนะครับกดเล็กน้อยครับหลังจากที่เราวางแป้งแผ่นแรกนะครับซอสแผ่นต่อไปเนี่ยครับจะเป็นซอสแดงแล้วก็ตามด้วยซอสขาวครับ ซอสขาวพลใส่ชั้นหนึ่งประมาณห้าสิบกรัมนะครับแล้วเราก็ทำซ้ำเดิมนะครับอีกสามชั้นครับ เอาละสิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะใช้แป้งแผ่นที่ห้าของเราเนี่ยครับกดนะครับกดเพื่อให้เรามั่นใจว่าซอสเนี่ยกระจายไปถึงด้านข้างนะครับแล้วเราก็ใช้ฟอยล์นี่แหละครับเป็นตัวช่วยดันมาถึงชั้นบนสุดนะครับคนจะใช้แต่ซอสขาวซึ่งเราก็จะใส่เยอะนิดหนึ่งนะครับให้คุมตัวแป้งได้ จบนะครับด้วยอีกหนึ่งส่วนประกอบก็คือชีสมอสซาเรลล่าครับที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเตาอบครับแผ่นแป้งลาซานญ่าของ Agnesi นะครับใช้เวลาในการอบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสี่สิบนาทีครับ ออกจากเตาอบใหม่ๆนะครับจะร้อนมากพักให้เขาคลายความร้อนเล็กน้อยประมาณห้านาทีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับลาซานญ่าจะเป็นเมนูที่ไม่ได้ยากอีกต่อไปนะครับเพราะเรามีตัวช่วยจากผลิตภัณฑ์ของ Agnesi และนี่ก็คือลาซานญ่าไม่ว้าวุ่นครับ